วันนี้ ฟอร์ด หกพันหกร้อยสิบ ทำเครื่องก็ได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่เติมน้ำเติมน้ำมันเครื่องก็จะติดเครื่อง ลองกันอีกทีนึง นะ นี่ครับเป็นไงครับ เสร็จเร็วทันใจไหมครับ
โชคดีเจ้าของมาช่วยล้างช่วยประกอบ
โชคดีครับ
ก็ว่างอยู่พอดี
อืมนี่เวลา
เมื่อเช้าเขาโทรมาได้ทางชาติบอก
หรือ
คุณยายว่างไหมวันเนี้ย บอกโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายรถลงรูปเฟซไปให้ดูจะว่าโกหกกำลังใส่ประกอบรถอยู่
เออ
อ่างั้นไม่เป็นไรหลอดไป
เออ หน่วยหน่วยไหนครับนะ
พัฒนาชุมชน
หรือ ต้องถามว่าหน่วยไหน
เดี๋ยวมาฟังตอนติดเครื่องอีกทีนะคะ ตอนนี้กำลังประกอบ รายละเอียด
ต้องถามว่าหน่วยไหน
หกพันหกหกร้อย สิบ
<laughs>